ลำเลียงออกมาแล้วจะได้ต่อแบบรถพยาบาลจะได้มีส่วนของ
คืออย่างนี้เดี๋ยวเดี๋ยวไม่เป็นไรผมคิดว่าอาจจะเอามาส่งที่นี่
คือหมายถึงว่ามากับรถกระบะมานี่เลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อ่า
ตรงนั้น เอ หนึ่งเขายกเลิกปิด station ไปแล้ว
นั่นแหละผมเดินมาเนี่ยจริง
สองกิโลได้สองกิโลเข้าไปประมาณสองกิโล
ศรีสากรเสาวิทยุหักงอได้ไหมรุ่นนั้น ไม่มีปัญหา ครับครับเดี๋ยวโอมาถ่ายโหมดวิดีโอสักนิดก็ดีนะครับ
อายุ
โยบอกว่าถ่ายอยู่ครับ
ภารกิจสุดท้าย
ลางไม่ดีนะแบบสุดท้ายนะต้องพูด
บอกว่าลางไม่ดีภารกิจสุดท้าย
ภารกิจปิดท้าย สอบถามได้ไหมครับแต่นี่เขาเรียกว่าหมู่บ้านอะไรนี่
เออ คนไม่ตรง เรียกอะไร
อาเป้อู
อ๋อ ชาวบ้าน
ตาริมากาเซ
มอเตอร์ไซค์คันหนึ่ง
ถอยเพื่อตั้งลำหรือว่าถอยเพื่อกลับ
ไซโค
ว่าไงครับแม่ศรีสากรบอกเลย
ไซโคไซโค
ไซโคไซโค แม่ เนี่ย อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่อีกจุดหนึ่งไปข้างในนิดนึง
อ่ะนอนนางพอแตกก็ว่าเนี่ย
ไอ้ยาไม่เป็นไรหรอกมันเป็นทางรถกระบะผ่านอยู่แล้วมันลง ก็ไม่แตก บุ๊บ
จากจุดที่เรา มาจากทาง
ตรงเอาตรงตรงครับตรง
สาม สามกิโลเป็นสามกิโลเนี่ยรับตั้งแต่ปากทาง เดี๋ยวเลี้ยวซ้ายนะขึ้นเนินขึ้นเนินซ้ายขึ้นเนินเดี๋ยวสังเกต
แล้วโทรยัง
นะครับ
โทรติดไหม
ไม่ติดครับ
ขอบคุณผู้จัดงานเทรลนะครับ ที่ทำให้เราได้มีประสบการณ์ ของ adventure
ยังยังยัง
ยังยังยัง
ยังไม่ใช่ของจริงยังไม่ได้ทำ
ตอนนี้เราผ่านมา
แล้วก็เสบียงน้ำขึ้นไปก่อนครับเพราะเผื่อเขาเผื่อเผื่อผู้ป่วยต้องเพราะว่าเผื่อมีคุณหมออยู่ที่เดินไปแล้วข้างหน้า ครับพร้อมครับ พร้อมโก
เดินกี่กิโลนี่ สองกิโลเข้าไป อ่า เอ ที วี สี่ล้อลงหน้าเข้าไปแล้ว หมอเข้าไปเป็นคนแรก ครับ อยู่หลังใช่ไหม อ๋อรับทราบรับทราบ <laughs> เดี๋ยวมันไม่ติดรูปแล้ว
หลบทางให้เขาเข้า set point ก่อน ไปต่อ
เพื่อนผมที่เป็น paramedic อ่ะเขาเอาใบท่อมเวลาแบบโรยตัวที่สูงในเมืองเพื่อเคี้ยวใบท่อม เขาบอกมันช่วยมันช่วยร้อนได้ดีเหรอ
ยังสู้อยู่ยังสู้อยู่
เงาอีกแก้เลย
จริงเหรอครับ
เงาอีกแก้เลย
มันมันช่วยเรื่องความร้อนมันช่วยแก้ได้เหรอไอ้ใบท่อม
มันไปกดประสาทเรื่องของ อ่าการความรู้สึกร้อนหรืออะไรพวกนี้แต่พอเจอเย็นปุ๊บมัน
แดดมันชน
หมดเลย โอเค เหนื่อยไหมครับ มีใครมีอาการวิงเวียน
ไต่ขึ้นไต่ขึ้น ไต่ขึ้นครับ วิวสวยงามมาก ดูวิวไปก่อน คนหอบคนหอบ โอเคแล้วก็เลี้ยวขึ้นนี้ ขึ้นต่อ
เหลืออีกหนึ่ง
ตอนนี้
ถูกต้องถูกต้อง
มีน้องของคนเจาะอยู่
อ่าทราบทราบ มีน้องสองคนอยู่ข้างล่างนะครับตรงทางแยก
โอเค ต้องเดินไปเนาะ กดลง สี่สิบห้า องศา
ผู้ป่วยกำลังลงครับ
ผู้ป่วยเดินลงครับ
อำนวยความสะดวกให้แกพาไปที่รถ
อันนี้ชันกี่องศาอาจารย์ พี่บอย ชันกี่องศานี่
ตอนนี้อยู่ประมาณหกสิบครับ
เชิญครับเอิญ
ร้อนครับ
ผู้ป่วยเดินลงมาเองครับ แข็งแรงมากครับ
เดี๋ยวไปจุด
มาถึงขนาดนี้ได้สุดยอดมาก
มีรถรออยู่ข้างล่างครับ
มีมอเตอร์ไซค์ตชด
ตะคริวอยากไปต่อ
เขามีน้ำกินแล้วใช่ไหม
อ่าข้างล่างมีครับ
เขาบอกผมว่าขอไปเอาน้ำก่อน
ครับ
เพราะเขาไม่ขาดน้ำมาตั้งแต่เมื่อวานเหมือนกัน
หมอก็สุดยอดนะครับ
ครับ
โอ้
ที่เดิมเลยเมื่อวานมาตรงนี้พอดี
โอ้
ผมก็วิ่ง trail เหมือนกัน
เห็นหมอก็นักวิ่งกันเนี่ย
เดี๋ยวออกไปอ่ะ หนูจะ หนูจะไปดักตรงตรงไหนได้บ้างอ่ะ ตรง
อ่า A จากที่นี่ไป เอ สองมาสิบโลก็ยี่สิบโล เอ้ยไม่ใช่ มันจะไม่ถึง เอ สอง มันจะตัดไป เอ แปด เลย จาก เอ แปด เหลือแค่สี่โล
พ่ออีกไกลไหมคะพ่อจะถึงแปดอะค่ะ
แต่ก็ยังดี
แจ้งน้องๆแจ้งน้องๆตอนนี้ ผู้แข่งผู้เข้าแข่งขันกำลังลงไปแล้วนะครับ อยู่ที่ทางสีฟ้าใบ
ไม่คำอย่างนี้เราต้องใช้ไม่คำอย่าง ถ้าเราขยายออกข้างนี่เราจะกลายเป็นคนแค้นพิเศษเลย มีแสบตาไหมครับ ไม่แสบนะ
โอ้แน่นอนน้องๆยุวชนเรสคิวของมุสลิมเบตง สู้
โปรโมทเข้าไปโปรโมทเข้าไป อันนี้ใส่หัวตามหลัง
ภารกิจปิดท้ายจบ กลับเลยครับ
ยุวชนรุ่นนี้ถ้าไปสมัครที่เคเบิล
มีทั้งหมดสี่คันใช่ครับสี่คัน
อ่า ไม่นี่หมออีกคน
มีคันหนึ่ง
พี่หมอครับพี่หมอ
เป็นรถธรรมดา เรารู้มุมกล้อง เรารู้มุมกล้อง รู้ไหมตำนานอย่างนี้
แล้วก็น้ำสำคัญไม่แนะนำให้ดื่มนะครับเดี๋ยวเจอยางบอล
คนสมัยก่อน ห้ามไปอาบไปใช้ เดี๋ยวนางไม้จะบังตาพาเราเข้าป่า แล้วมันจะทำให้เราหลงป่า
ตากล้อง เปิดเปิดตรงนี้
พีทีวายทำเหตุ วิทยุร่วงล่าง
ยุ่งถึง
ไหนไหนของอยู่ไหน นี่นี่นี่โอ้รุ่นสายรัด รุ่น cable tie โอ้ฝนตก อ๋อเสร็จสิ้นภารกิจครับ ถอนตัวณเวลา สิบแปด สองศูนย์